ITADAKIMASU สวัสดีค่ะ รู้ไหมตอนนี้ที่ไหนกันเราอยู่ที่โกเบ สำหรับคนไทยที่พูดถึงโกเบอะไรดัง เนื้อใช่ปะแต่นอกจากเนื้อรู้ไหมคะว่าที่โกเบเนี่ยพวกขนมหวานทางด้านเค้กทางขนมหวานฝรั่งนะเขาก็ดังมีชื่อเสียง เพราะว่าโกเบเป็นจังหวัดแรกๆที่ขนมหวานแบบตะวันตกเข้ามาในญี่ปุ่น อ่ะวันนี้เราไปกินเนื้อกับขนมกันเลย ร้านแรกที่จะพาไปก็คือ L'AVENUE ซึ่งเป็นร้านช็อกโกแลตที่คนทำชนะอันดับโลกเลยนะ ไม่มาไม่ได้ป่ะ แอตโมโตเด น่ากินมากอ่ะ โชคดีมากที่ตัวที่อยากกินยังอยู่ ตัวที่อยากกินนี่เป็นตัวแบบชนะเลิศระดับโลกกันนะจ๊ะ เมนูที่เราสั่งก็คือชื่อเมนูว่าโมโด โมโดเป็นตัวช็อกโกแลตเค้กที่เขาทำแล้วเขาได้รับรางวัลในปี สองพันเก้า มันจะซับซ้อนมากอ่ะ เป็นเค้กที่แบบไม่ใช่ช็อกโกแลตมูสธรรมดาแต่เป็นช็อกโกแลตมูสผสมแอปริคอตผสม white choc mousse อะไรเงี้ย รสชาติมันเลยแบบเขาบอกมันเข้ากันอย่างกลมกล่อมที่สุด ไม่มีร้านไหนทำได้ เราก็เลยต้องมาลองไง นี่น่ากินมากเลยดิ หอมเลยอ่ะ ส้มก็หอม ช็อกโกแลตกลิ่นแรงมากแต่อยากกินแล้วกินแล้วนะคะ มูสมันนุ่มนวลมาก มากมากมาก มีกลิ่นของความ fresh อยู่ในตัว ไม่เคยกินที่ไหนเป็นอย่างเงี้ย แล้วข้างล่างก็มีถั่วให้เคี้ยวนิดนึงด้วย เฮ้ยตัวนี้อร่อยมากอ่ะ คือคือแม้จะไม่รู้แล้วว่ามันคืออะไรบ้าง คือมันผสมทุกอย่างในมูสจนแบบลงตัว คือรสชาติไม่ได้มีแค่หนึ่งมิติ ไม่ได้มีแค่สองมิติ และไม่ได้มีแค่สามมิติ มันเยอะกว่านั้น ฉันเข้าใจแล้วทำไมมันถึงได้รางวัลชนะเลิศระดับโลก ต่อไป ทาร์ตพิสตาชิโอจริงๆเขาไม่แนะนำหรอก แต่ว่าไม่เคยเห็นที่ไหนทำคือสีเขียวมาดิ เขียวเขียว แต่เจ้ามันแพงนะ ใส่เขียวขนาดเนี้ย ไม่ลองไม่ได้หรอก มันต้องเข้มข้นน่ะ ต้องมัน แล้วนะคะ ITADAKIMASU คือแป้งทาร์ตอะ ปกติเขาจะใช้ almond powder ทำตัวตัวฐานใช่ป่ะ เขาเปลี่ยนมาใช้ถั่วพิสตาชิโอแทนมันก็เลยมันกว่า แต่ข้างบนเขาแต่งด้วยส้มกับ เจลแอปริคอต แฟนพิสตาชิโอไม่ควรพลาดอีกแล้วอะ สุดท้ายร้านช็อกโกแลตจะไม่กินช็อกโกแลตได้ยังไง เราก็เลยจัดไป ช็อกโกแลตสุดไฮโซของเราไม่กล่องเท่าไหร่ ค่าเจ็บปวดไป หนึ่งพัน บาท คือมันคือบองบองช็อกโกแลตไง บองบองช็อกโกแลตคือการใส่รสชาติไปในช็อกโกแลตแต่ละตัว สิบชิ้นสิบรสนะ ตัวไหนน่าลองก่อน อ่านก่อน เอาช็อกโกแลตก่อน ช็อกโกแลตแอปริคอต กินแล้วนะคะ itadakimasu ของแพงแล้วค่อยๆละเลียดนะ มันมีอะไรให้เคี้ยวๆกรุบๆด้วยอะ รสชาติมันนุ่มนวลมาก บิมว่าที่ราคามันแพงเพราะว่าชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งใช่ป่ะเวลาคุณทำอะ คุณทำยังไงให้มันเป็นสามชั้นนะคุณต้องค่อยๆบีบทีละชั้นลงไปอะแล้วกว่าจะรอมันเย็นกว่าจะรอมันแข็งกว่าจะรอมันทำอะไรเสร็จอะคือตัวหนึ่งใช้เวลานานมากเขาคงคิดค่าเสียเวลาของเขาแหละ เอ้ยเพราะทำให้คนอารมณ์ดีไม่ใช่อารมณ์ดีแล้วตอนแรกเหนื่อยอะเดินไกลแต่ว่าตอนนี้อร่อยมากเลยคุ้มค่าที่เดินมาต่อจากนี้ไปลุยกันต่อ เออเออใช่ใช่นี่ไงนี่ไงเจอละ
เฮ้กินเนื้อย่างกัน
เออสักที
มาโกเบก็ต้องกินเนื้อย่างโกเบใช่ไหม
ถูกอยากกินเนื้อชอบกินเนื้อ ชื่อร้านซูรุอุชินะคะโอตะ เป็นร้านที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศถ้าเกิดมาเวลาเที่ยงเราจะได้กิน lunch set ซึ่งเป็นราคาคุ้มค่ากับเนื้อมากเพราะเนื้อดีมากแล้วก็ราคาจะไม่แพงมากอยู่ใกล้สถานีโมโตมาจิสามารถแวะมากันได้ เขาให้ทำสองตัวคือเป็นยูเกะแบบเนื้อดิบแบบแบบดีเขาไม่เขาบอกว่าใช้เนื้อดีใส่ไข่แล้วก็คลุกๆเป็นสลัดเนื้อดิบกับอีกตัวหนึงเพื่อผ้าขี้ริ้วดิบ โอ้โอเคให้เรามาเรียนเรื่องเนื้อย่างก่อนแป๊บหนึ่ง คือวัววากิวที่คนไทยรู้จักแต่ว่าวัวญี่ปุ่นนะคะวัววากิวมีทั้งหมดสามสายพันธุ์มีทาจิมะมีมาซึซากะมีโกเบกิวหรือว่าวัวโกเบทั้งสามอย่างนี้จริงๆสายพันธุ์เหมือนกันคือเป็นวัวในญี่ปุ่นแต่ต่างกันที่สถานที่เลี้ยงซึ่งที่เรากินอยู่คือทาจิมะกิวแบ่งออกเป็นแบบมีมีลูกแชมป์มีแชมป์ใช่ปะแต่ที่เรากินอยู่เป็นลูกของแชมป์เลยคือเป็นเขาหยิบแชมป์มาเลี้ยงแล้วเขาก็ให้มันคลอดคลอดลูกแล้วก็เอามาส่งเข้าร้านเนื้อย่างซึ่งที่เรากำลังกินอยู่แล้วดูสิตอนนี้ฉันก็หิวไงก็ดูสั่งมากันแบบ เต็มไปหมด และที่สำคัญของโปรดคือลิ้นก็สั่งมา และทั้งหมดนี้เป็นคือตอนนี้สองโมงเขาบอกร้านปิดสองโมงครึ่งสองโมงครึ่งคุณต้องออกนอกร้านเราต้องกินให้หมดภายในสามสิบนาทีจะทำได้หรือเปล่า Mission Impossible หรือเปล่า สามสองหนึ่ง itadakimasu ลิ้น ชิโอะทั้งลิ้นจะโรยเกลือมันอร่อยมากมันแบบกรุบแล้วมันไม่มีมันแต่มันอร่อยมาก เนี่ย มันบางแล้วมันลื่นมันกรุบมันไม่มีความเหนียวอยู่ในโลก มันคือสุดยอดของเนื้อย่าง ไม่เคยไปกินร้านหนึ่งกินสิบจาน ชอบมากเกินน้องไห้สองคนสิบจานเป็นบ้า <laughs> น้ำจิ้มร้านนี้มีสามแบบอันหนึ่งใส่พอนสุรสจะเปรี้ยวอันที่สองเป็นซอสเกลือ อันที่สามโชยุ สามตัวนี้กินกับเนื้อย่างแต่ว่าตัวนี้น้ำจิ้มเลมอนไว้กินกับลิ้นเท่านั้น มันเข้ากันมากเลยนะ อร่อยมากน้ำตาจะไหลอ่ะลิ้นอ่ะอยากเอากลับเมืองไทยอ่ะ Best in this restaurant ดูเนื้อสิ คือมันมันไม่ได้เยอะเท่าตัวอื่นนะ แต่แบบมันจะมีเส้นไขมันใหญ่ไขมันเล็ก แต่นี่มันเส้นไขมันเล็กมากแล้วแทรกอยู่เต็มเนื้อแสดงว่ามันต้องแบบกัดไปแล้วแบบจุยส์ฉันต้องกินละ นุ่มมาก มันมันไม่เยอะมาก แต่ว่ามันนิ่มมากเหมือนมันแทรกตามเนื้อทำให้ไม่เลี่ยนอ่ะ เนื้อส่วนพุงที่อ้วนที่สุดเราเรียกว่าคารูบี้ สุดยอดโคตรมันที่นิ่มที่สุดและหอมที่สุด เพราะว่ามันเวลาย่างกรอบๆข้างนอกเนาะ มันจะมีกลิ่นหอมของมันเฉพาะตัว แล้วข้างเนื้อข้างในก็นิ่มๆจุยๆอ่ะ แต่อร่อยมากเลยอ่ะ ดูลูกฉันสิ เราตามหาร้านบ็อกคุซังอยู่ เราว่ามันอยู่แยกถัดไปอะไร
ของคุณสั่งคืออะไรวะ
บ็อกคุซังคือร้านเค้ก ที่มีชื่อเสียงที่นี่ยังไม่มีพี่แววช่วยตายห่าดูแผนที่ไม่เคยเป็นเลยอะ คุย Google ซังไม่ค่อยเข้าใจอะ Google ซังพูดไม่รู้เรื่อง เจอแล้วถนนสายเนี้ยมีคาเฟ่เยอะมากที่เป็นแบบร้านดังๆฮอตๆแล้วทำเป็นคาเฟ่
รอร้านอยู่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบ็อกซัง บ็อกซังเป็นร้านที่มีชื่อเสียงด้านขนมเค้กมาก แต่ตัวที่เด่นสุดจะเป็นเรื่องโรลเค้กกับ shortcake ที่เรากินโรลเค้กมากี่เจ้าแล้วเนี่ย เห็นไหมมันอย่างที่บิ๊มบอกไว้ว่าแบบโรลเค้กที่ญี่ปุ่นฮอตฮิตนะจ๊ะ ไปไปกินกัน อันนี้เป็นสินค้าใหม่ของร้านบ็อกคุซัง คือทาร์ตผลไม้โยเกิร์ตโยเกิร์ตนั่นเอง ตอนนี้กำลังแบบท้องตึงหนังตาย้อน เราก็ต้องแบบต้องการอะไรมัน fresh ๆหน่อย itadakimasu โยเกิร์ตรสไม่ได้แรงมากด้วย ผลไม้ก็ยังเด่นเหมือนเดิมนะ ญี่ปุ่นเน้นผลไม้เด่นอยู่แล้ว แต่ว่าที่เด็ดคือนะ คือแป้งอัลมอนด์ ไม่เคยกินมาก่อนปกติทาร์ตมันจะกรอบแล้วเนื้ออัลมอนด์ก็จะแห้งๆนิดนึง แต่นี่คือฉ่ำแบบฉ่ำไปหมดเลย แล้วก็แบบหวานกำลังดีไม่หวานมาก กินแล้วเข้ากันกับผลไม้สดกับโยเกิร์ตเฮ้ยตัวนี้อร่อยกว่าที่คิดอ่ะ อันนี้คือโรลเค้กที่ดังที่สุดของที่บ็อกซัง มีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่ากี่ปีมาเริ่มตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าสามอ่ะ กินแล้วนะคะ อ้ำ itadakimasu โอ้ อร่อย อะไรที่อร่อยรู้ไหมครีม ครีมมันนมมากมันแบบมันคือครีมนมสดจริงๆอ่ะหอมนมมาก แป้งก็นิ่มมากมันไม่ได้แน่นแบบรูใหญ่ๆอ่ะไม่มีอันนี้คือรูละเอียดแล้วนิ่มหอมเข้ากับแป้งสุดๆเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้เป็นที่หนึ่งในร้านนี้ อร่อยอ่ะ สมกับเป็นเค้กโกเบ เลเวลสูงส่งอ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะคุ้มค่าอยู่นะ ชื่อร้านบ๊อบจังนะใครมาก็ไปอย่าลืมแวะมานะคะ อยู่ตรงข้ามกับ Hotel King Corner ไปไปต่อ นี่พี่ไม่เคยมา ร้านนี้น่ารักมากเขาตกแต่งน่ารักอ่ะ ร้านนี้น่ารักอะเสื้อผ้า ก็ไปมีร้านนี้เยอะเนาะร้านแบบ เสื้อผ้าเสื้อผ้ามีสไตล์ ถึงแล้ว ปาติเซียมองพริอุส ก็จะหาเจอวนเข้าไปในมุม corner เนี่ยตึกเดียววนเข้าไปสี่มุม นี่มันเพิ่งยังไม่ห้าโมงเลยนะเดี๋ยวบอกปิดทุ่มนึงแล้วของหมดหมดไม่ได้หมดตัวเดียวหมดประมาณสี่ห้าตัว เหลือกตารอบหนึ่งฉันกินอะไรแทนดี หาก่อน มีเครื่องครัวขายด้วยอ่ะน่ารัก ให้มากินอย่าลืมดูไว้นะเมืองไทยหาไม่ค่อยได้อ่ะ พี่น้ำตาลน่ารักเนอะ วันนี้สั่งสองตัว mille-feuille กับ เมอแรงชีสเออเมอแรงชีสใช่วันนี้ก็เลยพามาชิมตัวนี้เขาโฆษณาว่าเขาทำใช้จากเนยสดหอมอร่อยอบเสร็จแป้งกรอบๆอะไรอย่างนี้โอเคอ่ะกินได้เลยนะ อืม หอมเลยอ่ะ ถ้าพูดถึง mille-feuille ใช่ป่ะคนไทยจะนึกถึง mille-feuille ที่ใส่ เป็นแป้งพายอบกรอบด้วย butter แล้วก็สอดไส้ด้วยคัสตาร์ดกับสตรอเบอรี่ แต่ร้านนี้ที่เขาทำอ่ะจะเป็น mille-feuille ไส้แอปเปิ้ลก็อะไรเป็นแบบนั้นไม่เคยกินอ่ะปกติกินแต่สตรอเบอรี่เหมือนกัน เป่งมาละ ตัวนี้เป็น เมอแรงข้างในสอดไส้ด้วยมูส เป็น recommend จากเชฟ คือจริงๆพอตัวที่เราอยากมากินหมดใช่ป่ะ เราก็ถามเขาแล้วว่ามีอะไรแนะนำให้เราบ้างไหม พอพูดว่าเชฟ recommend ปั๊บ โอเค สั่งเลย ไม่ได้ดูว่าเป็นอะไรหรอก itadakimasu เค้กร้านนี้แปลกเนาะ เป็นรสชาติที่ไม่ค่อยได้กินอ่ะ ข้างนอกห่อด้วยแมเมอแรงเก้ แค่นั้นอะน้ำตาลไข่ขาวพ่นไฟให้กรอบๆ ข้างในเป็นมูส ส้มกับเนื้อเค้กบางๆรอบๆ เออ เป็น เป็นรสชาติที่แปลก คุณควรลองกินกันนะ คือไม่เคยได้ยินชื่อเสียงร้านนี้ว่าเป็น เป็นแบบ ร้านเค้กที่จะไม่มีทางเหมือนใครจะเป็นเขาจะคิดผลิตภัณฑ์ที่เป็น unique เฉพาะตัวขึ้นมา อันนี้มันก็ unique จริงอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ แล้วรสชาติก็แบบ ก็อร่อยก็อร่อย แต่มัน มันแปลกอ่ะ วันมาต้องลองชิม จริงๆตัวเด่นของที่นี่คือมองบลังนะคะ แต่วันนี้มันหมด ดิฉันก็เลย fail นิดหน่อย ใครมาถ้าเกิดมองบลังยังเหลือต้องสั่งนะคะ อ่าอิ่มแล้วซื้อของมาเพียบเลย ซื้อหม้อกระทะไหจานชาม มาไปดูวิวกันดีกว่า เร็วมากหูเลยถึงยี่สิบสี่แล้วอะ